ไปภูเก็ตกันจ้า มาภูเก็ตวันนี้นะ แน่นอนการมาก็แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะจ๊ะอ่ะหลายคนถามว่ามาเมืองที่ติดทะเลอย่างนี้แล้วมาวันเดียวไปเที่ยวอะไรได้บ้างเนี่ยไปทะเลก็คงไม่ได้ไปเนาะก็ก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะ ว่าจะไปที่ไหนบ้าง ยังไงก็ลุยค่ะ วัดแรกที่มานะก็คือวัดพระทองนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะจ๊ะเขาก็มีแปะประวัติของวัดแล้วก็มีตำนานเรื่องเล่าต่างๆไว้ให้เราได้อ่านด้วยนะจ๊ะต่อมานะทุกคนการก็มาคาเฟ่นะ ก็มีชื่อว่ามาดูบัวที่ภูเก็ตก็ที่นี่ก็ค่อนข้างดังเลยทีเดียว ก็การก็ยังไม่เคยมาเหมือนกัน ก็เข้าไปข้างในกันนะจ๊ะโอเปร่าทำไมอ่ะ <laughs> ตอนนี้นะการก็อยู่ที่วัดฉลองนะ เป็นวัดดังของที่นี่ ก็เลยแวะมาสักการะกันสักแป๊บหนึ่ง ก็วัดนี้มันเป็นวัดดังใช่ไหม ส่วนใหญ่ใครมาที่นี่เขาก็จะแวะวัดนี้กันไป แล้วก็ถ้าเราเดินตรงเข้ามาอีกหน่อยนะ เราก็จะเจอพระมหาธาตุเจดีย์ในวัด พระฉลองใช่ไหม พูดถูกเปล่า ในวัดแห่งนี้นะจ๊ะเนี่ยเราเนี่ยถึงแล้ว ก็ขึ้นมาทั้งหมดสามชั้น นะจ๊ะ และก็หอมหนักมาก ต่อมานะทุกคนกานต์ก็จะพาทุกคนมากินข้าว โดยที่กานต์จำชื่อร้านไม่ได้ว่า <laughs> เหมือนชื่อร้านว่าอะไรนะแล้วแต่กานต์จะพาทุกคนไปดูกันนะคะ น่าจะเป็นแบบว่าเอ่อของแบบเป็นร้านท้องถิ่นของที่นี่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าพี่ชายพามา <laughs> ไหนยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ
Oh no, I gave my heart away.
ทุกคนคะ ตอนแรกการบอกว่าการจะไม่มาชายหาดใช่ปะ วันนี้การตอนนี้การก็เลยแวะมาที่ชายหาดเดินเล่นกันสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเพื่อมาเล่นน้ำเนาะ เราก็จะไปเดินเล่นดูบรรยากาศ ชายหาดที่นี่กัน ด้วยความที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมันก็ไม่ค่อยมีนะ ชายหาดมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ไป
You got me all lost, so blinded. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost, survived it.
Now you're all gone, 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 my friend.
แล้วก็เดินเล่นมาสักพักละ ก็เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อกันดีกว่า เสียดายเราไม่ได้มานอนค้างคืนนะ เราก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นน้ำที่ชายหาดนะ ไม่เป็นไร เผื่อคราวหน้ามาแล้วก็มานอนค้างคืนได้ ฉันต้องมีครั้งหน้าให้ได้
Shame on you.
ต่อมานะ ก็เดี๋ยวการจะมาชมวิวกันที่แหลมพรหมเทพนะจ๊ะ ก็มาถึงแล้วเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นไป
So blind, so blind. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost. Survive, survive. Now you're all gone, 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 my friend.
และนี่ก็เป็นบรรยากาศของแหลมพรหมเทพนะ ก็อย่างที่บอกว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันก็อาจจะทำให้สถานที่ท่องเที่ยวฮิตๆของภูเก็ตเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีคนมามากนักนะจ๊ะ
I never lost you.
เดี๋ยวตอนนี้นะทุกคนนะการอาจจะพาทุกคนไปเดินถนนคนเดินของจังหวัดภูเก็ตกันนะจ๊ะ ในช่วงเวลาก็ใกล้จะเย็นแล้วแหละ ไปค่ะ ตอนนี้นะก็เย็นแล้วนะ ก็ถึงเวลาที่จะให้อาหารตนเองแล้วนะจ๊ะ ก็จะไปกินร้านที่ชื่อว่าตู้กับข้าวนะ ก็เป็นร้านที่ได้รับมิชลินสตาร์ก็ไปก็กินอิ่มแล้วนะสำหรับร้านตู้กับข้าวนะ การว่าร้านเนี้ยของเขานะอร่อยมากเลย แล้วก็ลืมบอกไปว่าเขาได้รับมิชลินสตาร์ด้วยนะจ๊ะ ยังไงใครแวะมาที่นี่ก็อย่าลืมมากินร้านนี้แล้วกันนะก็กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะทุกคน ก็จบทริปภูเก็ตแล้วนะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ กลับบ้านแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ